สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่ออะไรกับคุณในวันนี้ด้วยไพ่พรหมญาณนะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ชุดที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกพอเสร็จแล้วก็เลือกบทไพ่เลยนะครับสำหรับชุดที่1นะครับสิ่งที่ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องภาพลักษณ์ดีหน่อยครับแล้วก็อย่าเวแรงแล้วก็อย่าอารมณ์แปรปรวนนะครับแล้วสิ่งที่คุณปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับที่ชุดที่2มานะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อกับคุณในว่านะครับถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นแล้วดีแล้วปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้องศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยและอย่าเหว่งเก่งนะครับแล้วก็รู้จักทำตัวให้น่ารักต่อผู้ใหญ่และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะครับแล้วสิ่งจะช่วยคุณปังขึ้นนะคะตัวเองขานะคะมาที่ชุดที่3บ้างนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อคุณว่าถ้าคุณอยากมีชีวิตดีขึ้นและปังขึ้นนะครับอย่างแรกคุณต้อง กล้าลุยต่อเป้าหมายหน่อยครับศีลห้าบริสุทธิ์หน่อยแล้วก็อย่าเหวี่ยงแรงนะครับพร้อมปล่อยวางเรื่องความรักนิดนึงนะครับแล้วก็บูเจ้าที่เป็นหน่อยและสิ่งที่คุณปังอยู่เหมือนกันนะคะผม และถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าหมดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงไลค์กดโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่กดติดตามเช่นอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามอาจารย์สักนิดนึงแล้วนะครับก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัฒน์หมอดูมิชินี่ สวัสดีครับ